挽回。
八花の咎め。
เออใช่แค่ขยับหน้าจอไว้ปัญหาคือมันต้องขยับหน้าจอตลอดเมื่อกี้
อะไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่เคนอย่างนี้ป่ะพี่เคนอย่างนี้ป่ะผมทำไม่ดูผมทำไม่ดูเนี่ยเดินไปเรื่อยๆอ่ะพี่เดินไปเรื่อยจะโดนหมาป่าฆ่าตายก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมเอาตัวมันเก็บไว้ใส่ในกระเป๋าก็ได้ใส่ในกระเป๋าผมเรื่องอยู่เฉยๆก็ได้
น้อง
ได้เหรอวะเอาไป
เรียบร้อย
มาเริ่มภารกิจกันเลยน้องๆ500วันกับ99วัน
มันแหละไอ้เหี้ยมึงก็ใจเย็นดีน้องเสียวตูดเลยว่ะ
โดยไม่ออก 5คน ต้องบอกว่ามันเป็นภารกิจที่ยากระดับ5ดาวทั้งคู่อีกอัน 4.5 อีกอัน5ดาวเขาบอกโอกาสสำเร็จของมันอะคือ 0.2 กับ 0.3 ว่ะมันขนาดนั้นเลยเหรอวะน้อง
เอ้ยพี่ผมมีโอกาสสอบไม้โอ๊กสองอันพี่ผมขอปลูกไม้โอ๊กได้ไหมพี่ชายผมจะปลูกไม้โอ๊กผมอยากได้ภารกิจช่างไม้อีกอันเป็นขั้นสาม
ไม้โอ๊กก็คือไม้ปกติไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ไม้ปกติอะ
เออ
ไอ้ไม้นะพี่
ก็ไม้ปกตินี่
ไม้
ไอ้ต้นอ่อนนะพี่พี่พูดต้นอ่อนนะพี่ต้นอ่อนอ่ะผมอยากได้ต้นอ่อนเดี๋ยวผมปลูกเองต้นอ่อนอ่ะ
เอาต้นอ่อน
เอาก็ปลูกดิ
ไม่มึงพูดเลยต้นอ่อนมันต้องบอกเมล็ดโอ๊กอะ
เออ ใช่ปลูกเลยโก้เก็บเหล็กไปนะพี่ไปละแป๊บหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว
ต้นอ่อนก็เฉย
รีบทำไม้ไอ้นี่รีบครับโต๊ะ
ใจเย็น
ลูกขอปลูกพี่โซขอปลูกพี่ขอปลูกพี่ไอพี่โซช่างตัดไม้มาพี่ชายพี่โซขาช่างตัดไม้มาปะ
ครับทำอันนี้หน่อยแผนที่หน่อย ถูกต้องเอามาเอาตัดไอ้ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะ
โอ้
รีบทำนี้ก่อน อ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่ของผมมีแต่อาหารนี่หว่าลืม
ฝากทำแปลงผักให้ด้วย
เรียบร้อยได้
ถ้ามีไม้อะ
ทำอันนี้ก่อนแผนที่ให้ก่อนไม่มีแผนที่มองไม่เห็นเดี๋ยวไม่รู้ว่าอะไรไปตรงไหนโอเคครับ
สั่งอะไรไปก็ไม่เคยจะได้เรื่องแต่เป็นเกณฑ์นะให้เสียวตูดกันเลยนะน้อง
ไปเดี๋ยวออกตามล่าหานี้ก่อนรู้เลยว่าในนี้นะข้างบนนี้นะไม่มีไฟฉายแน่นอน 100%
เพราะมันใกล้บ้านมันจะไม่มีอันเชื่อได้
มันเป็นเงี้ยเธอมันสุ่มโอกาสที่จะออกไฟฉายเยอะมากไอ้พวกหอคอยเนี่ยหอคอยใกล้ๆบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ออกแต่ไฟฉายไฟฉายไฟฉายโอกาสจะออกกล่องมีนะแต่น้อยมาก
เกือบ 100%นะพี่เกือบ100%นะพี่โอ้ยได้ขวานมา
เฮ้ยเปิดกล่อง2ได้หอกว่ะเอาได้อยู่เพราะว่าเดี๋ยว
ใช่ เออพี่โอ้หมกไอ้เหี้ยเปิดมาได้หมา
แป๊บ รีบเอาหอกฆ่านี่ก่อนฆ่ากระต่ายก่อนเราต้องเอาขามันเอ้ยนี่ไงได้ละสวย เท้ากระต่ายจัดไป
พี่โซไม่นะพี่โซผม
ผิวหนังหมาป่าผิวหนังหมาป่า
ตายพี่โซ
ผิวหนังหมาป่าไม่มีเลยเหรอเอาดีเฮ้ย
ถ้าตัวเดียวได้เลยพี่มาป่า
ทำไมพี่ไม่ได้วะเกมบั๊กเหรอเรียบร้อย
ใจเย็นนะครับพี่
ไหนเอาวะเปิดอีกกล่องหนึ่งครับ
หาเท้าตายพี่ตอนนี้ผมหาเท้าตายอยู่อยากได้กระสอบที่มันดีกว่าเดิม
จริงโอ้โหหอก double หอกหอกแบบ double เจริญพร
พี่เอามาหน่อย
แบบ double หอกหรือว่าจริงๆแล้วใช้หอกคู่ได้ถ้าใช้หอกคู่ได้อาจจะกลายแบบ
ใจเย็นนะพี่
Sailfish Sailfish ไงตัวที่แปลงร่างเป็นหมึกใหญ่ๆอ่ะตอนต้นเกมอ่ะอ้าวโชคดีครับเปิดรอบมาได้ถุงว่ะเดี๋ยวเพิ่งช่วยดิ
ตัวพี่ชายพี่ชายพี่ช่วยดิ
ช่วยทำอะไรเราเพิ่งมัน
ดีมาก
นี่ไงเจอแล้วบ้านเด็กคนแรกขอเปิดของก่อนยังครับรอดูก่อนว่าได้อะไรเนี่ยรอบนี้โอ้โห
เออวันนี้น้ำตาไหลเลย
มาเดี๋ยวปลดล็อกมานั่งก่อน
โคตรถึง
มาปลดล็อกมานั่งเสร็จแล้วนี่ปลดล็อกมา
โคตรถึง
เยี่ย
นั่งเอาว่าเดี๋ยวใครทำแปลงอ่ะใครเป็นคนทำแปลงเนี่ยตีเหรอ
โอ้ย
ผม
โก้
เสี่ยวไหม
ก็ผมเอาของให้ผมส่วนมา
โก้โก้โก้
เอามันไม่สวยหรอโก้สวยไหมเนี่ยสวยไหมน้องรักที่ทำอะสวยมันตีไหม
มัน
ไอ้พี่ฟ้าบอกว่าอะไรวะเล่นโปรแถม
ก็อย่างนั้นเลยพี่
กับ
มันก็อย่างนั้น
กากเล่นโปรเท่ากับกาก
เออเล่นโปรเท่ากับกากนะเว้ย
ไอพี่ เอออย่างเอ๊ะเดี๋ยวผมทำให้ดูพี่เดี๋ยวผมทำให้
ปาครับสร้างหน้าปัดดวงอาทิตย์หน่อย ในสร้างหน้าปัดดวงอาทิตย์แล้ว
เดี๋ยวผมทำให้ดูพี่เดี๋ยวผมทำให้ดูพี่
เรียบร้อยตอนนี้เรามีหน้าปัดดวงอาทิตย์แล้วหมดปัญหาเรื่องการแบบมาคอยระแวงแบบจะมืดหรือยังจะเช้าหรือยังเย็นหรือยังอะไรเงี้ย
พี่ไฟมากเลยพี่ชายผมแม่
จบไป เฮ้ยคนตัดไม้อะรีบๆตัดไม้เด้อเราจะต้องทำเตียง
นี่ไงพี่เกด เนี่ยพี่ผม
มาพี่สร้างแล้วพี่สร้างอันนี้ให้แท่ง
ขี้เกียจละ ได้เลย
ล่อไฟนี่ สร้างเสาไฟให้เรียบร้อยละจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งอันนี้กันแล้วก็ทำ boost pad เลยเวลาเราออกไปปุ๊บเนี่ยเราจะได้ไปได้ไวขึ้นจริงๆ boost pad เนี่ยอย่าเพิ่งวางแล้วกัน
แม่ตัวพี่
เราไปด้านที่เป็นอะไรนะวังเพชรดีกว่าเพราะวังเพชรเราไปบ่อยสุดเพราะงั้นเอา boost pad หันหน้าไปทางวังเพชรง่ายสุดวางเขาเรียกว่าวางเกมไว้ตั้งแต่ล่วงหน้าเป็นเกย์อะดิ แล้วอะไรต่อทำอะไรต่อดีอะ เข็มทิศไม่ใช้ชั้นวางของเอามาวางอันนี้ดีกว่าชั้นวางของ อย่ากดผิดเชียวนะกดผิดบ่อยละโอเคเอาวางพวกผ้าพันแผล โอเค ที่จะเอาผ้าพันแผลวางตรงนี้ boost pad เอาวางไว้นี่ได้เปล่าโก้ใจเย็นนะอันนั้นโก้ทำอะไรเอาไม่ใช่ boost pad อยู่พี่นี่หว่าลืม
พี่
นั่นน่ะสิ boost pad
ขี้ไว้เยี่ยพี่ก่อน
ผมอะไรพี่ผมก็อยู่กับพี่
เยี่ย
ก้ม
ผมก็อยู่กับพี่เนี่ยผมไปไหนล่ะ
สวยแต่ไม่มีหนังหมาป่าอัลฟาดิมีแต่หนังหมาป่าธรรมดา ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ไงมาแล้วครับว้าดวงดีจัดของดีได้ถุงยักษ์พอดีเลยโอ้ของดีเยี่ยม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  เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงวะที่ผมจะเจอกล่องแบบนี้ โอ้ในตอนนี้นะครับที่แมปเปิดแค่นี้เจอกล่องนี้วะ
ก่อนเลยพี่
เจอกล่อง ครับ ยังไม่ได้ไปเอาต้องรอตีก่อนตอนนี้ตีอยู่ปราสาทเพชรแต่ว่าผมอะไปไหนไม่ได้ตอนเนี้ยเพราะว่านกแม่งอยู่แบบมึงขี้ใส่ปากกูเลยก็ได้นะจะใกล้ขนาดเนี้ย ดูดิโอ้โหยังใกล้อ่ะแม่งฮะ มึงเพิ่งไปเมื่อกี้มึงมาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยพี่นกมาถี่จัดแต่พี่ผมบอกเลยนะนกมาโคตร
เออนกมาแม่งสปอนหมาป่ามาตรงหน้าผมใช่ปะแต่ผมไม่มีพื้นที่ให้หมาป่ายืนมันเลยสปอนลงไปอยู่ข้างล่างแทนหวานจ้อยแน่เหมือนกันเนี้ยเรียบร้อยครับอัปเกรดมานั่งหัตถกรรมเวล4ใช่เสียวมากเดี๋ยวเราจะทำการครับไอ teleport ดีไหมว่าน้องไป teleport ไปที่ตึกเพชร
อย่าถามนะมึงเอามาเป็น
จริง เฮ้ย
จะเป็นก็ได้
โชคดีมากเข้ามาไม่ได้เปิดกล่องแต่ผมได้ขวานแดงสวยจัดกลับมาคือผมตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้จะมาเปิดกล่องหาขวานแดงสรุปได้ขวานแดงโดยไม่ต้องเปิดกล่อง
อุ้ย
สุดยอด
พี่ ไอ้เหี้ยเลย
ดวงดีจัด
ยังข่าวเปิดยัง
เฮ้ยมีห้องลับด้วยว่าเดี๋ยวยังไม่เคยเปิดเลยเอ้ย ครั้งแรกเลยนะที่รู้ว่ามันมีห้องลับเนี่ยปกติไม่เคยรู้เลยนะว่ามันมีห้องลับตรงนี้ด้วยโอ้โห ของดีจัด
มันมีแต่เกาะ
กลับ
พี่มีใครต้องการอยู่ไหมเกาะกับขวาน
ใช่กล่องกับขวานอ่ะส่วนใหญ่เป็นนี้แล้วอ่ะตอนนี้ได้ขวานแดงแล้วมันก็ไม่มีอะไรอยากได้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นของที่ใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้วแหละ
เลื่อยหาแค่เลื่อยตอนนี้
ใช่เราหาแค่เลื่อยกับปืนลูกซองแดงแค่นั้นแหละอาวุธที่ดีที่สุดกับ
จริงพี่
ขวานที่ดีที่สุด
หมีเอาเลยไหมพี่หมีเนี่ย
เฮ้ยเอา
พี่กองทอง
ไป
กองทองพี่กองทองกองทองกองทองพี่
เย
พี่โซเค้สอันเคสเด็กพี่
ตอนนี้เราถึง99วันแล้วทุกคน99วันแรกไม่99แล้วเนี่ยบวก5เนี่ยตอนนี้กลายเป็น99กลายเป็น100กว่าแล้วเนี่ยเกินละ แต่บอกก่อนว่านี่เพิ่งจะเริ่มต้นเพราะเราต้องไปต่ออีก 400ไปช่วยเด็ก
พี่ ช่วยเด็กพี่ ช่วยเด็ก
let's go
พี่ให้เชียร์มา
ไปเดี๋ยวเราทำภารกิจเอาเด็กก่อนนะเด็กคนแรกยังไม่ได้เนี่ยเด็กคนแรกนี้เด็กคนแรกตรงนี้โอ้ยบ้านมันโอ้ ซาซาแกโย เหาะมาได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมอะ โคตรตึงเลยแม่งไม่รู้โดนอะไรไม่รู้บั๊กเมื่อกี้กระเด็นเหาะตึงเลยเมื่อกี้ยี่หายนึกว่าเคลื่อนย้ายสามมิติยิ่งกว่าเอเลนเยเกอร์ไอ้เหี้ยกูโดดออกมาได้ไงไม่รู้มึนตึ๊บยิ่งกว่าโป
อะไรพี่
เด็กใช่ป่ะเด็ก
นึกว่าโปน่ะไอ้บ้าโดดอย่างก็โป
ผมก็นึกว่าเป็นกระเจียว
เดี๋ยวที่ผมนึกว่าพี่เป็นครับพี่เป็นเขมรนะพี่ถ้าเป็นเขมรนะผมกระทืบโคตร
ไม่ใช่คาเมนน้องเขาเรียกว่าเฟ่เด็กเหรอเด็กเหรอ
เนี่ยใช่ป่ะมีคนหนึ่งไปที่เด็กอยู่ตอนนี้โอเคผมให้น้องชายอีกคนหนึ่งไปลุยปราสาทเพชรผมเอาเด็กคนนี้น้องไปเอาเด็กคนนั้นครบ3คนแล้วตอนนี้เหลือเด็กอีกคนเดียวครบแล้วเหลือเด็กอีกคนเดียวครับ
เด็กเหรอ ก็คือ
เด็กคนสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ช่วย
ตรงสุดขอบแมปเลยขอบแมปเลยพี่จะเจอจุดเกือบสุดขอบแมปปีนเลยด้วยพี่ผมมีข่าวดีนะพี่ลองมีด้วย
โอเคสุดขอบแมป ยัง ได้เดี๋ยวพี่ไปพร้อมกับตีก็ได้น่าจะไหวอยู่ไปกัน2คน เอาละได้เด็กมาละเรียบร้อย นี่วันตอนนี้คอยดูนะวันจะเพิ่มเร็วแบบเร็วมากจะต่างกับเมื่อกี้แบบลิบลับเพราะว่าเรามีเด็กแล้วเมื่อกี้คือมันเพิ่มช้าๆตอนนี้เพิ่มเร็วจัดเลย
มันนานจังวะ ช้า เฉยๆแต่พี่กาย
โอเคครับต่อไปเราเหลือเด็กคาเคนกับโคอาล่าคาเคนตีหน้ากำลังจะไปเอา
พี่เก็บเหรียญไหมเก็บเหรียญซื้อของไหมเพราะมันกระตุกเพราะเหรียญเนี่ยแหละ
เออ
กระตุกเพราะเหรียญเนี่ย
ซื้อพี่อยากได้ไอ้นี่อยู่อยากได้ที่ตกแต่งบ้านเดี๋ยวไปปราสาทเพชรก่อนไปเอาของก่อนให้น้องไปเคลียร์แล้วเอ้ย
เฮ้ยได้เหล็กมาแล้วพี่ได้ผม
มาจอย
ได้เหล็กมาอยู่เก็บไปสาบ
อุ้ยเกือบรอดเกือบไม่รอด ไหนมาดูดิ
อุ้ย ได้โอ้โหดวงโคตรดีไอ้เหี้ยเปิด2กล่องได้เรื่อยเลย
เรื่อยเลยเหรอเอ้ยได้เรื่อยแล้วว่าเราได้เรื่อยแล้วว่าเอาดิน้องต้องเอาอยู่
ได้เอาไหม
เอามัน
แล้ว โอ้โห
กูเป็นเหี้ยในกล่องไอ้เหี้ยเอาไปีไม่ตัดเหี้ยเลยเลย
ให้ต โอ้โหให้ตีโอ้ให้ตีนะครับตีพี่ถามตรงจากใจเองทำ quest ตัดไม้เสร็จได้ยังไงวะพี่อยากรู้จริงๆพี่ยังไม่เห็นเองตัดไม้ให้พี่เลยน้องรักพี่เห็นแต่พี่โซตัดเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ตัด ตัดดิเหี้ย
นี่
ดีพี่มันเยอะ
เด็กเอาเด็กมาแล้วนี่ไงสวยตีน้องทำดีครับตอนนี้เหลือเด็กแค่คนเดียวแล้วก็โอลาฟ
พี่เก็บพี่เด็กผมไม่อ่านให้
นี่ โอลาฟมาแล้ว โคตรเท่อะนี่แม่งต่อโอลาฟ
ไอ้ตีอย่าบังดิขวด
นี่โคตรเท่เลยว่ะโอลาฟ อ้าว
ผมตกใจเลยเหี้ย
ฮะ ไม่โก้ไม่ได้ตายโก้กับผมกำลังสร้างของอยู่ผมกำลังวุ่นกับโอลาฟอยู่เธอไม่มาดูโอลาฟเหรอชื่ออะไรนะ
โอกระจู
อยู่ในเรื่อง Frozen Kid อะโอลาฟโอ้โจมตีอะไรเยอะแยะเดี๋ยวให้โอลาฟจัดการโอลาฟไหวลองอัปเกรดโต๊ะหัตถกรรมแม่งเลยเรียบร้อยเอ้ยพี่อัปเกรดโต๊ะหัตถกรรมแล้วขาดเหล็กอีก20มีใครมีเหล็กไหมในตัวมีใช่ไหมมีงั้นเอามาใส่เลยเราขาดแค่นี้
เฮ้ยลืมไปกระต่าย เวเลย
อะไรพี่
เดียวเราจะทำเครื่องชุบได้แล้วเครื่องชุบใช้เหล็กแค่20
พี่
เรียบร้อยน้องรักเราทำได้แล้วเครื่องชุบชีวิตนี่ไงวิ ชุบตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบตรงนี้
ใครว่าเกตเราเวลหน่อยผมมาเจอกับ่ที่บัตร
นี เดี๋ยวเราบิ้วมันไว้ก่อนเราบิ้วไว้ก่อนเอ๊กดไว้ก่อนแล้วพอใครตายปุ๊บมันก็จะปึ๊บตึ๊บตึ๊บมาตรงนี้เลยแต่ขอร้องอย่าตาย มึงอย่าตลกแล้วก็อย่าคิดที่จะลองเพื่อที่จะให้มันเสียของ
ขอร้องไอ้ขอพี่ ไม่พี่ก็บอกพี่ด้วย
โอ้ตัดด้วย
พี่ก็บอกพี่ด้วย
สี่ตัวนึกก็ยืนไปโปรเกต
มาแล้วมาแล้วทางนั้นพี่มาช่วยแล้วเดี๋ยวพี่ให้โก้ตามมาอีกแรงเนี่ยโก้น่าจะไหวแหละโอ้โหเยอะว่ะแป๊บนึงนะ
เราเล่นใช้ ตัดใหม่เลยตัว
มีกระสุนอยู่เม็ดเฮียมีกระสุนอยู่9นัดลองดูก่อนเฮ้ยเอ้าอ้าวคนละตัวเหรอเนี่ยปาดจ้อยแล้วงานนี้
พวกพี่อยู่ไหนกันนะเห็นแยกไปกัน
พี่อยู่ช่วยเด็กอยู่พี่อยู่หน้าเด็กโอเคสวยพี่อยู่ตรงหน้าทางเข้าเด็กอะมาช่วยหน่อยหมีตายไปตัวหนึ่งแล้ว
เจอแล้ว เจอโอ้โหไอ้ตีมึงทุเรศจังวะน้องมึงที่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ทำไมมึงช่วย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วิกฤตก่อนละต
ใจเย็นเย็นีใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นโอ้โหแล้วหมีคือหมีถึกมากโอ้ โหโอ้โหโอ้โหหมียังถึกสวยเนาะเอ้ยดวงดีจัดโอ้โหมืด
พี่ ดวงดีแล้วพี่กลับเลยพี่กลับเลย
ไม่ทันแล้ววะกลับก่อนกลับก่อนไม่ทันวะมันมืดอะมาแล้วน้องพี่มาแล้วมาแล้วครับกลับมาแล้ว
มาตอนนี้ไม่ทันแล้วพี่
อะไรวะมาไม่ทันแหละเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
มันโดนกระดาษไอ้ผมบ้าบุเกี้ย
เปิดกล่องแล้วเราก็ช่วยเด็กได้ครบ4คนพอดีใน130วันว่ะโอ้โหไฟฉายโคตรพ่อโคตรแม่ซุปเปอร์ไฟฉายไปละ
เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดได้เหี้ยอะไร
หล่อ หลอนเลย
พี่โซเอาเรื่อยไหมพี่ บอกพี่โซตัดไม้อะ
เอาวิโซเอาวิโซเอาเรื่อยวิโซเลยเดี๋ยวเราค่อยไป craft เอาก็ได้แต่ craft ต้องใช้หนังหมีไม่เป็นไรหรอกหมีมันก็พอไหวอยู่ถ้าเกิดสมมติว่าเราค่อยๆทีละตัวได้อยู่แต่ถ้าหลายตัวพร้อมกันก็ไม่ไหวอะ ตีแรง
มีแล้วมีเท่าไหร่พี่นำได้ ปิดเหี้ยอะไรกับกระดักเหี้ย
เรียบร้อยครับเราช่วยเหลือเด็กครบ4คนละส่งถึงบ้านโดยสวัสดิภาพไอ้น้องถ้ามันไม่ตายซะก่อนนะเราสร้างกับดักแบบนี้แหละแล้วพอมันมีคนมาใช่ปะเราก็เดินวนแม่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ
สวย คืออะไรพี่มีอะไรแจ้งเตือน
เด็กหายไปไงได้รับการช่วยเหลือไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วแค่นั้นแหละ
อ๋อ ตกใจหมดไอ้เหี้ยผมก็นึกว่าไอ้พวกเหี้ยนั้นหมด
ไม่บุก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 มันจะบุกบ่อยเกินก็ไม่ไหวนะปล่อยให้เราอยู่บ้างเชื่อไหมว่าเรารู้สึกแบบเหมือนเพิ่งเคลียร์มันไปแป๊บๆมันบุกอีกแล้วอะความรู้สึกอะไวมากเลย
เออพี่เอาอาหารอันนี้หน่อยมันแหละอาหารเยอะเรื่อง
ได้เยอะแล้วเหรอพี่ว่ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะน้องรัก
เนื้อสัตว์อะพี่เนื้อสัตว์ตามแม่ที่เราฆ่าพี่แม่งเยอะ
อ๋อได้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  ไปครับบุกปราสาทหิมะกันโลดแต่เราต้องคราฟของป้องกันกันสักหน่อยส่วนคนอยู่บ้านก็ระวังนะครับคืนนี้มีตัวอะไรไปก็แอบไว้ก่อนเด้อ
เยี่ยขวานแดงพี่สัตว์ที่แตก แล้วก็ถ้าแคมป์ไฟหมดก็เรียกกันด้วยช่วยเติม
แอบได้แอบได้
ไม่หมดง่ายหรอก
นี่อุ้ยหัวหมาป่าว่ะอันนี้ทำเป็นหูกระต่าย
โอ้ไอ้เหี้ยลืมไปผมไม่มีขวานชิบ
โอเคมาแล้วพี่มาแล้วก็อยู่ไหนอยู่ปราสาทใช่ไหมพี่กำลังไปเอ้ย
เดิน เดินเดินเหล็กเต็มเลยพี่เหล็กเต็มเลย
เซมเซมซาซาอูซาอูอูอูกะโอ้จะยิงพี่ว่ะโอ้
ได้ยินได้ยินพี่ได้ยิน
พี่กำลังไปหารอพี่แป๊บ
ผมไม่มีขวานนะ
พี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วพี่
ไม่มีขวาน
มีพี่ตัวอะไรอะเดินผ่านไปอ๋อตี
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่รอบปราสาทเลยมาแล้วใช่ครับบุกเลยเอ้ยเดี๋ยวโก้ไม่ได้อยู่
ชิบหายแล้ว
โก้ไม่ได้อยู่กับพี่นี่
พี่โซผม ไม่ผมไปหาพี่โซก่อนตอนนี้ผมเป็นคนบุก
งั้นพี่กลับบ้านก่อนแป๊บนึงพี่ต้องรีบกลับละ
ตาแดงอีก กลับก่อนพี่ไม่กลับนี่
นะครับผมได้ละพูดถึงก็ได้เลยตอนนี้เราครับเครื่องเร่งเวลาเรียบร้อยละผมไม่ได้จะกลัวกับดักมันจะทำลายนี่ไงมันบอกเร่งเวลาเดี๋ยวมาดูนะ174ผมจะลองเร่งเวลาดูว่ามันจะไปโผล่ยังกี่วันผมอยากรู้ว่ามันเร่งไปหรือว่ามันย้อนกลับขอดูเพื่อเห็นชัดๆกับตาก่อนมาบอกกลางคืนกำลังจะมารอก่อน174จำไว้ด้วยนะแต่เจมเราหมดละ <laughs> เจมเราหมดแล้วเดี๋ยวรอก่อนเนี่ยมันทำงานแล้วครับมันเริ่มหมุนเร็วขึ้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 นละเนี่ยปั๊บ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 พังละ174เป็นเท่าไหร่หรือว่ามันยังไงวะมันเร่งยังไงวะอ๋อมันแค่เร่งให้แบบไม่เร่งให้หนึ่งรอบของจำนวนวันนั้นอะเร่งให้หนึ่งรอบอะโอ๊ยแต่มันไม่เพิ่มนะเหมือนกับว่าพอใช้รอบนึงมันก็ยังใช้1เพชรเหมือนเดิมไม่เพิ่มแค่เรารอค่าไอ้พวกไอ้เนี่ยไอ้พวกลัทธิบูชายัญเนี่ยเราก็ได้แล้วเร่งได้อีกรอบหนึ่งไม่รู้ว่าต้องเร่งกันกี่รอบถึงจะเพิ่มหรือว่าอยู่อย่างนี้ตลอดไปตอนนี้ก็อยู่รอดกันมาได้ยังไงครับเนี่ยพวกเรา
พี่รู้อยากเอาซาบาต้ายัดรูตูดให้ตี
อ่ะ <laughs> อยู่รอดมาจนถึง 462 วันภารกิจจะสำเร็จแล้วอดทนอีกนิดนึงแล้วชีวิตจะดีขึ้นเฮ้ยไม่พอว่ะ
ไม่จริงครับ
หนังหมาป่าไม่พอ สวยจัดเฮ้ยแจ๋วเลยครับเอาไปทำอันนี้หน้าบ้านเราอะทางเข้าอะเอาไปอุดหน้าทางเข้า
บอก
สว
ว่า
ย
เอกก็ไม่โคมาเอกไอโก้เป็น
และนี่คือสุดยอดขอดูพอผมปล่อยน้องปุ๊บ
พี่โซ
อ้าวเฮ้ย
ร้อย
เนี่ยเคย
พี่โซกูโดนอะไรวะ
แบบไอรอนแมนอะไอรอนแมนภาคเก่าเห็นไหมพอเราปล่อย
พี่โซพี่ไปรู้ทำไมเหยียบหนอ พี่โซไม่รอดเฮียพี่โซไปตรงนู้นเลยเฮียที่ขวาแล้วพี่โซกูโดนหมาป่า
เนี่ย ในขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นพี่กำลังนั่งดูตีแม่งถอดร่างออก แล้วก็ใส่ร่างใหม่
ไม่พี่เกดพี่โซกลับไปนะพี่ไปดูพี่
ย่า เฮ้ย
โซไม่ได้หลงทางน้องพี่โซลืมกดวิ่ง
ตอนนี้ผ่านมาแล้ว480วันเพิ่งเห็นอีกแค่20วันหรือว่าอีกแค่3ครั้งเราจะผ่าน quest 500วันวะน้อง
พี่ 490ไหมพี่490ไหมพี่แรกเลยอ่ะ490แรกเลยอ่ะ
A few moments later.
เคลียร์ปราสาทเพชรกันต่อใน490วันบวกไปอีก9ประมาณนั้นนะเดี๋ยวก็ชุบโกะอย่าเข้ามาอย่าเข้าไปออกไป
เลยชื่อโซ เนี่ยเอาเนี่ยโก้เนี่ยกูบุกขนาดนี้เพื่อนกูบุกเข้ามาแล้วนี่ไงกูตีตายกูตีตายมึงดูน้องมึงดูเป็ดตกไปมาแล้ว
วิ่งดิเธอวิ่งดิรออะไรอะ
3:28 a.m.
ไหน
เปิดแล้วเหรอ
เฮ้ยชนะแล้วเปิดของแดงเลย พวกเราชนะแล้ว
แต่กูได้คุณนายโชว์
นั่นแหละผมถึงบอกไงว่าอย่าตาย
คุณนายโช
ได้กอดแดงว่าตี เปิดไม่ได้แล้วเสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ตายผมบอกแล้วว่าอย่าตายไม่เชื่อเป็นไงล่ะห้ามแล้วเขาก็ห้ามกันอยู่ไม่ฟัง
โอเคโอเค โอเค
บอกแล้วพี่
นั่นแหละ ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการทำโทษสำหรับคนดื้อรั้นครับ นั่นแหละตามนั้น
ไปพี่ไป เอาให้ถึง
534 วันจบแล้วแค่นี้แหละคลิปนี้จบแค่นี้แหละ
บอกเกมไม่เลย
150พี่
พอ
บอกแมปแล้วเลย
ให้ถึง150
ไป
บอกเกมแมปเลย
จบเลยออกแมปไปกลับบ้านไม่เราไปบ้านกันแล้วเต็งเราตายกันหมดแล้วทุกคนจะต้องเสียชีวิตด้วยกันหมดขอให้โชคดีสำหรับ
เสียชีวิตได้ไหม restart ได้ไหมพี่ restart ได้ไหม
ได้แล้ว
รี
ทุกคนต้องเสียชีวิตไปแล้ว เจอกันน้องๆ